เรื่องผีผี เรื่อง สุสานสัตว์ ประพันธ์โดย พูดเพตา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ท่ามกลางหมอกหนาในเวลาเกือบเที่ยงคืน ของฤดูหนาวอันเย็นเฉียบ เพชรขับรถด้วยความเร็วระดับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แววภรรยาวัย 35 นั่งคู่กัน ส่วนอิมลูกสาววัย 6 ขวบ นอนหลับอยู่เบาะหลัง เขามีความจำเป็นที่จะต้องย้ายเข้ามาในบ้านหลังใหญ่ ซึ่งเป็นมรดกที่พ่อทิ้งไว้ให้ก่อนตาย ท่านมีบ้านหลายหลังแต่บ้านหลังนี้ไม่เคยมาอยู่ พ่อจึงจ้างคนมาดูแล บริษัทที่เพชรทำงานอยู่ มีคำสั่งย้ายอย่างกะทันหัน เพราะผู้จัดการคนก่อนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เขาจึงมีเวลาเก็บข้าวของแค่ไม่กี่ชั่วโมง เขาจึงเอาแต่ของสำคัญมาเท่านั้น เราจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะถึงวันหยุดแล้วกลับไปเอาของที่บ้านเก่า ส่วนลูกคุณก็ย้ายโรงเรียนสัปดาห์หน้าก็แล้วกันนะ โชคดีที่ลูกปิดเทอม ไม่อย่างนั้นคงต้องแยกกันอยู่ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้น หลังจากไม่มีการสนทนา ระหว่างเขากับภรรยานานเกือบ 20 นาที เพราะเห็นว่าเธอกำลังง่วง แต่เขาต้องการคุยเพื่อคลายเหงา ค่ะ ฉันจะจัดการให้เรียบร้อย แววปิดปากหาวเบาๆ เมื่อรู้ว่าความง่วงกำลังมาเยือนเพชรเพิ่มระดับความเร็วของรถเล็กน้อย แล้วพุ่งไปข้างหน้าที่หมอกหนากว่าเดิม ผมไม่ชอบหน้าหนาวที่นี่เลย หมอกลงหนามาก เวลากลางคืนเหมือนกับเมืองในหมอก ค่อยๆขับก็ได้ค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว เราผ่านป่าตรงนี้เลยอีกนิดก็เข้าเขตบ้านไม่ใช่หรือคะ ครับ ความจำคุณแม่นจังเลย เขาชมภรรยาแล้วลดความเร็วของรถลง ทว่าเท้าแตะเบรก เมื่อเห็นอะไรบางอย่างสีดำขนาดเท่ากับสุนัขตัวเคือง วิ่งตัดหน้ารถอย่างกระทันหัน เฮ้ย เขาอุทานหลังจากเหยียบเบรกจนรถลื่นไถลหมุนรอบตัวเอง แววกรีดร้องด้วยความตกใจ และอิมลูกสาวที่กำลังนอนหลับสบาย กลิ้งตกจากเบาะลงไปที่พื้น เด็กหญิงตกใจร้องจ้า แม่ โอ้โหลูก ไม่มีอะไร อย่าร้องจ้ะ นรกเอ้ย วิ่งตัดหน้ารถได้ ตัวอะไรวะหมาหรือเปล่า เขาสบถด้วยความโกรธ ขณะภรรยาข้ามไปเบาะหลัง แล้วอุ้มลูกเอาไว้แน่น ปลอบใจเบาๆ เพชรกลับรถแล้วมองไปยังสัตว์ที่ยืนขวางทางเป็นเงาตะคุ่ม ไอ้บ้า วิ่งออกมาได้ไง เดี๋ยวก็ชนตายหรอก เขาลดกระจกลง ตะโกนใส่เจ้าสัตว์ตัวนั้น แฮ่ เหมือนมันฟังภาษาคนรู้เรื่อง กระโจนเข้าใส่ ดวงตาเขียวเป็นประกาย และคำรามเสียงดังด้วยความโกรธ เฮ้ย ไอสัตว์นรก เกือบไปแล้ว เพชรตกใจที่สัตว์ยามวิกาลจู่โจมโดยไม่ทันตั้งตัว เขาผงะแล้วกดกระจกเลื่อนขึ้นด้วยมือสั่นๆ ท่าทางมาดุมาก หมาบ้าหรือเปล่า ตาเขียวเชียว เขาพูดเสียงสั่น ขณะเอนหลังลงกับเบาะ รับรู้ว่าหัวใจเต้นแรงกว่าปกติ สัตว์พวกนี้ไว้ใจไม่ได้หรอกค่ะ เราลงจากรถต้องระวัง มันอาจจะย่องมากัดข้างหลังก็ได้นะ ผมมีเหล็กแป๊บ ถ้ามันเข้ามาแล้วก็เจอตีแสกหน้าแน่ แม้เล่นเอาใจหายใจคว่ำหมดเลย คุณดูมันสิ ยังจ้องนิ่ง น่ากลัวจริงๆ หมาใช่ไหม ค่ะหมา แต่ทำไมมันถึงตัวใหญ่ แล้วดุขนาดนั้นด้วย ฉันไม่ชอบตามันเลย ไปเถอะ อย่าสนใจมัน พวกเดรัจฉาน เขากระชากรถออกด้วยความเร็ว พยายามกลบเกลื่อนความกลัวในใจ เขาไม่กล้าบอกภรรยาว่า เมื่อครู่ตอนที่เจ้าสัตว์นรกนั่นกระโจนเข้าใส่ เขาเห็นลิ้นมันยาว แล้วเป็นแฉกเหมือนงู มันอาจไม่ใช่หมาธรรมดาทั่วไป เพราะดุจนน่ากลัว และลิ้นผิดปกติ หรือไม่ก็เป็นผี คำว่าผีเข้ามาในความรู้สึกเขาได้อย่างไร แต่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัว เมื่อมาถึงบ้านซึ่งเป็นมรดกแต่ได้รับการดูแลอย่างดี ลุงพรยืนรออยู่หน้าบ้าน หลังจากเพชรโทรศัพท์มาบอกว่าจะมาถึงภายในครึ่งชั่วโมง ลุงพรเปิดบ้านและเปิดไฟรอ ก่อนลงจากรถดูให้ดีนะ ว่ามีไอ้หมาบ้านั่นมันอยู่หรือเปล่า แววบอกเขาด้วยความกลัว พร้อมกับมองไปรอบๆตัว ที่มีความมืดและหมอกหนา แต่ใจชื้นที่เห็นลุงพรยืนอยู่หน้าบ้าน ไม่มีเลยครับ เขาบอกภรรยาแล้วเปิดประตูรถให้ เธออุ้มลูกสาวลงมา แล้วกอดแนบอก ลุงพรเข้ามายืนใกล้ๆ ส่งกุญแจให้เขา สวัสดีครับคุณเพชร บ้านเรียบร้อยดี ผมให้คนทำความสะอาดแล้ว นี่ครับกุญแจ เรื่องอาหารไม่ยากครับ มีร้านขายของสดในหมู่บ้าน ส่วนตลาดสดอยู่ห่างไปกิโลกว่าๆทางเดียวกับที่ทำงานคุณนั่นแหละครับ ชายสูงวัยแจ้งรายละเอียดต่างๆให้สองสามีภรรยาทราบ แล้วขอตัวกลับ เพชรจึงพาแววกับลูกเข้าไปในบ้าน คืนแรกของการนอนในบ้านหลังใหม่ เขาไม่มีความสุขเลย ฝันร้ายเกือบทั้งคืน และที่สำคัญในความฝันนั้น เขาเห็นเจ้าสัตว์ลิ้นสองแฉกนั่นด้วย แววทำหน้าที่เป็นแม่บ้านและเลี้ยงลูกได้อย่างดี เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆพากันแวะเวียนเข้ามาคุยด้วย บางคนเอาผักและผลไม้มาให้ อิมลูกสาวตัวน้อยเล่นคนเดียว เพราะยังไม่คุ้นกับเด็กๆที่นี่ ที่ของเศรษฐีคนหนึ่ง เขาซื้อไว้แต่ไม่มาอยู่ ปล่อยให้ว่าง พวกชาวบ้านก็เลยเอาสัตว์ที่ตายไปฝัง พวกเราเรียกว่าสุสานสัตว์ อย่าสนใจมันเลย ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเข้าไปนะครับ ท่าทางลุงพรไม่สบายใจ เมื่อพูดถึงที่ดินผืนนั้น ทำไมคะ มีหนามเยอะ ถ้าไม่ชำนาญอาจจะตำเท้าได้ และก็มีหญ้ารกๆ งูพิษ ชอบซ่อนตัวอยู่ หนูอิมอย่าไปนะลูก ลุงพรหันมาพูดกับอิม ที่อุ้มตุ๊กตาหมี มองแกตาแป๋ว แววขยับเข้าไปเตรียมอาหารมื้อเย็นให้สามี อิมอยากไปค่ะ เด็กหญิงตัวน้อย ชี้นิ้วไปที่สุสานแห่งนั้น ลุงพรส่ายหน้าไปมา อย่าเลยมันอันตราย แต่ตาจะบอกความลับให้หนูอิมรู้ไว้ว่า มีคนเล่าต่อๆกัน ถ้าสัตว์ของเราตาย เอาไปฝังไว้ที่สุสาน มันจะฟื้นแล้วกลับมาที่บ้าน จริงหรือคะตาพร ตาไม่รู้หรอก เพราะไม่เคยเลี้ยงหมาหรือแมว เลี้ยงแต่ไก่ มันไม่เคยตายเอง เพราะตาฆ่ามันกินซะก่อน ตากลับบ้านก่อนนะลูก แกขยี้เส้นผมเด็กน้อยด้วยความเอ็นดู ซึ่งเธอมองแล้วยิ้มยิ้ม มีความสุขที่คุยกับชายสูงวัยใจดี ที่เอาผลไม้อร่อยมาให้กิน ลุงพรกลับไปแล้ว อิมเข้าไปหาแววในครัว แล้วกอดเอวออดอ้อน แม่จ๋า อิมอยากเลี้ยงแมวค่ะ ไปเอาแมวที่บ้านพี่ดาวมานะคะ ดาวคือลูกของพี่สาวแววที่ชอบเลี้ยงแมว บ้านของพี่สาวมีแมว10 กว่าตัว และเคยบอกว่าจะให้อิม1ตัว เหงาหรือลูก ค่ะแม่ อิมอยากมีเพื่อน จ้ะ แม่กลับไปคราวหน้า จะเอาแมวมาด้วยดีไหม ค่ะแม่ สองแม่ลูกยิ้มให้กันอย่างมีความสุข โดยไม่เห็นว่าบนกิ่งไม้ใบหนาต้นหนึ่ง ที่อยู่ในพื้นที่สุสานสัตว์ มีเงาดำๆจ้องมองด้วยดวงตาวาวโรจน์ แคนดี้แมวเปอร์เซียสีขาวจุดดำกลายเป็นสมาชิกใหม่ของที่บ้าน ความน่ารักของมันจึงเป็นขวัญใจของทุกคน อิมมีความสุขกว่าเดิม เมื่อมีแคนดี้เป็นเพื่อน เธอจะเล่นกับมัน คุยราวกับมันฟังรู้ภาษามนุษย์ และอิมมีความผูกพันกับแมวตัวนี้มาก ทุกครั้งที่แคนดี้หายตัวไป เด็กหญิงจะร้องไห้อย่างน่าเวทนา ทุกคนจึงกั้นที่ให้แคนดี้อยู่ แต่ภายในบ้านทว่าเช้าตรู่วันหนึ่ง สองสามีภรรยาตกใจกับเสียงกรีดร้องของลูกสาวตัวน้อย แม่ แม่ แคนดี้อยู่ไหน สงสัยแคนดี้หายไปอีกแล้ว แววหันไปพูดกับเพชรที่ลุกขึ้นนั่ง และเห็นว่าเขายังมีอาการงัวเงีย เพราะยังนอนไม่เต็มที่ ลูกออกไปจากห้องตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาถามโดยไม่รอคำตอบจากเธอ แล้ววิ่งออกไปจากห้อง พร้อมกับมองไปที่ร่างลูกสาว ยืนร้องไห้น้ำตาไหลพราก มีอะไรหรือลูก เขาถามพลางกอดร่างเล็กแนบอก อิมกอดตอบ แต่ก็ยังคงร้องไห้จนตัวสั่น แคนดี้หายไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมันก็มา มันแค่ออกไปเที่ยวเล่นเท่านั้น ลูกรอก่อนนะ พ่อจะไปหาดูตรงนอกบ้านให้ ไม่ว่าเขาจะพูดอย่างไร เด็กหญิงไม่ยอมเข้าห้อง ขอออกมาข้างนอกด้วย และแล้วเธอยิ้มด้วยความดีใจ เมื่อร่างแมวตัวโปรดพุ่งออกมาจากแนวป่าของสุสานสัตว์ แคนดี้ ไปเที่ยวที่ไหนมา เด็กหญิงกอดแคนดี้แน่น ทั้งที่เนื้อตัวมอมแมมและเปียกชื้น เพชรจึงดึงร่างแมวออกไปจากลูกสาว ปล่อยมันก่อน พ่อจะเอามันไปทำความสะอาด ค่ะพ่อ แคนดี้หิวไหม เด็กหญิงถามแมวสาวที่จ้องตาเขม็ง มันดิ้นรนออกจากมือเพชร แต่ไม่หลุดจึงจำใจให้เขาพาไปอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย จากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์ แคนดี้นอนสม ไม่กินอาหาร อิมยังเด็กจึงไม่ทันสังเกต นอกจากเล่นกับมัน และรู้ว่ามันนิ่ง แล้วไม่หายใจ มันตายแล้วแม่จ๋า แคนดี้ตายแล้ว เด็กหญิงเรียกหามารดา แต่ชะงักหลังจากนึกได้ว่าแววไปซื้อของที่ตลาด เธอนึกถึงคำพูดของตาพรว่า ถ้ามีสัตว์ตายให้เอาไปฝังไว้ในป่าช้า แล้วมันจะฟื้นและกลับมาที่บ้าน หนูอิมจะเอาแคนดี้ไปฝัง แล้วอย่าลืมกลับมาหาเรานะ เด็กหญิงตัวน้อยเอาซากแมวใส่ถุงหูหิ้ว แล้วเข้าไปในสุสาน เธอมองเห็นโพรงดินกว้าง พอที่จะเอาแคนดี้ลงไปฝัง จึงยัดร่างมันเข้าไป แล้วเอาก้อนหินมาปิดปากโพรงไว้ เมื่อกลับเข้าบ้าน เธอไม่กล้าเล่าเรื่องแคนดี้ตาย ให้พ่อกับแม่ฟัง เพราะคิดว่าเดี๋ยวมันคงฟื้นแล้วกลับมาเอง 3 คืนที่แคนดี้ตาย เด็กหญิงได้แต่ภาวนาให้มันกลับแล้วนอนรอ กระทั่งคืนหนึ่ง เสียงแมวร้องดังอยู่นอกบ้าน สลับกับเสียงเล็บข่วนประตู พ่อคะแม่คะ แคนดี้กลับมาแล้วค่ะ เด็กหญิงปลุกเพชรกับแววด้วยความดีใจ คนทั้งสองลุกขึ้นนั่ง เงี่ยหูครู่หนึ่ง เมื่อได้ยินเสียงแมวร้องอยู่นอกบ้าน แคนดี้มันกลับมาจริงๆ แต่เสียงมันร้องแปลกๆนะ แววตั้งข้อสังเกต หลังจากฟังเสียงแคนดี้ รู้ว่ายาวยานผิดปกติ นั่นสิ ใช่แคนดี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อิมคิดว่าใช่ค่ะ เด็กหญิงมั่นใจว่าเป็นแมวที่ร้องอยู่นอกบ้าน คือเจ้าแคนดี้ แมวที่ตายไปแล้ว แต่เวลานี้กลับมาบ้าน พร้อมกับมีชีวิตใหม่ เสียงมันข่วนประตูตลอดเวลา ฉันคงต้องลงโทษมันแล้ว แววพูดอย่างไม่ชอบใจนัก ที่แมวตัวแสบทำลายประตู เพชรจึงถือเหล็กไว้ในมือ แล้วเดินนำหน้าออกไปเปิดประตู โอ้ คุณพระช่วย ทุกคนตกตะลึงเมื่อประตูเปิดออก ภายนอกมืด ปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ แต่ที่น่ากลัวจนขนลุกก็คือ แมวขาวดำตัวใหญ่ เกือบเท่าสุนัขยืนอยู่ ดวงตาวาวโรจน์เป็นสีเขียวเข้ม และอ้าปากเห็นลิ้นเป็นสองแฉก แคนดี้ ทำไมตัวใหญ่อย่างนี้ อิมอุทานด้วยความตกใจ กลัวต่อรูปร่างและดวงตาของมัน เสียงร้องดังจนบ้านสะเทือน ปากมันอ้ากว้าง เห็นฟันขาวยาวแหลม โอ้ ตายแล้ว มันเหมือนหมาที่ผมเห็นคืนที่เรามาอยู่บ้านหลังนี้ไม่ผิดเลย เพชรพูดเสียงดังเมื่อเห็นลิ้นยาวๆของแคนดี้ที่ยื่นออกมา ตรงปลายเป็นแฉกน่ากลัว สองแม่ลูกเห็นดังนั้น ถอยกรูดเข้าไปในบ้าน มันเป็นแมวผีแน่ๆ เขาบอกลูกกับเมีย แล้วกระชับท่อนเหล็กจนแน่น เตรียมหวดใส่ถ้ามันกระโจนเข้ามา ออกไป ไอ้แมวผี เขาไล่มันเสียงดัง แต่แมวยักษ์กลับขู่เสียงน่ากลัว ทำท่าจะเข้ามาทำร้าย แคนดี้ อย่าทำอะไรพ่อนะ อิมห้ามมันเสียงหลง แต่เจ้าแมวปีศาจจำอะไรไม่ได้ มันก้าวเข้ามาในบ้าน เพชรตวัดเหล็กในมือไปมา แล้วเสือกส่วนปลายใส่หน้ามัน แมวผีกระโจนเข้าใส่ ว้าย คุณเพชรระวังค่ะ แววร้องเสียงหลง เมื่อเจ้าแมวปีศาจพุ่งตัวเข้าหาเพชร โดยไม่กลัวต่อแท่งเหล็กที่อยู่ในมือเขา ร่างกำยำของชายหนุ่มล้มลงไปนอนกับพื้น และมีแมวผีคล่อมทับเท้าข้างหนึ่งของมัน เหยียบหน้าอกเขาเอาไว้ อย่าทำพ่อนะ อิมร้องเสียงหลงสะบัดหลุดออกจากมือแม่ แล้วพุ่งเข้าไปยืนใกล้ๆกับมัน แววร้องสุดเสียง อิม อย่าเข้าไปอันตราย แต่เด็กหญิงกลัวพ่อได้รับอันตราย จึงเข้าไปใกล้ๆ คิดว่าแมวที่เคยเลี้ยงจะเชื่อฟัง หยุด อย่าทำพ่ออิม นอกจากมันไม่ฟังแล้ว ยังแสดงความดุร้ายออกมา ทำท่าจะกัด พ่อกับแม่ร้องเสียงหลง ก่อนที่มันจะกัดแขนเด็กหญิง มันสะดุ้งร้องรั่น ร่างบิดไปมา แล้วลุกเป็นไฟ ก่อนจะกระโจนออกไปจากบ้าน แล้วดิ้นทุรนทุราย จากนั้นกลายเป็นเถ้าในที่สุด ลุงพร ขอบคุณครับที่ช่วยพวกเรา ลุงรู้ได้อย่างไร ว่าพวกเราถูกแมวผีเล่นงาน เพชรถามลูกจ้างที่ดูแลบ้าน ซึ่งเป็นผู้ทำลายแมวปีศาจจนไม่เหลือซาก ผมไปงานเลี้ยงบ้านเพื่อนมาครับ ผ่านมาทางนี้ เห็นประตูเปิด และมีเสียงคนร้อง รู้ว่าจะต้องมีเรื่องไม่ดี ผมก็เลยเข้ามาดู แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด สองสามีภรรยายกมือไหว้ ขอบคุณชายสูงวัย และมีการซักถามเกี่ยวกับแมวปีศาจ อิมเล่าให้ฟังจนหมดทั้งสิ้น อ๋อ อย่างนี้เอง มันถึงกลายเป็นแมวผี คราวหน้า ถ้ามีสัตว์เลี้ยงตาย อย่าเอาไปฝังที่นั่นอีกนะ แต่ลุงบอกว่ามันจะฟื้นกลับมานี่คะ เด็กหญิงโพล่งทันที เพราะเคยได้ยินลุงพร เล่าให้ฟังอย่างนี้ ใช่ มันฟื้นกลับบ้าน แต่มาในสภาพผีดิบ สัตว์หลายตัวเป็นแบบนี้ ชาวบ้านก็เลยหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครอง บางคนออกล่าพวกมัน เมื่อคืนก็เอายันปิดหน้าผากหมาผีไปแล้วตัวหนึ่ง เพชรสะดุ้งเมื่อได้ยิน และคิดว่าหมาที่เคยจะเล่นงานเขา มันคงเป็นตัวเดียวกันกับที่ลุงพรทำลายไปแล้ว จากนี้ไปเขาขอร่วมโครงการล่าผีดิบกับพวกชาวบ้าน ให้พวกมันสิ้นซากให้เร็วที่สุด